ถ้าใครชอบพูดว่าหนังไทยเนี่ยมันไปไม่สุดทำไมไม่ทำอะไรใหม่ๆบ้าง ต้องมาดูเรื่องนี้ครับสุดจริงฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแสนะครับและหนังที่ผมจะรีวิวในคราวนี้นะครับ มีชื่อว่า Jenny I Love You นะครับผม เป็นหนัง slasher film ของไทยที่น่าติดตามมากๆครับ เรื่องย่อคร่าวนะครับผมก็เกี่ยวกับจี๊ดหรือว่าชื่อในวงการว่าเจนนี่นะครับผมเป็นสาวอีสานที่ สู้ชีวิต ครอบครัวเขาเนี่ยมีแค่เจนนี่คนเดียวนะครับที่ต้องคอยหาเงินเลี้ยงทั้งพ่อเลี้ยงทั้งแม่เลี้ยงทั้งน้องเลี้ยงทั้งครอบครัวนะครับผม และชีวิตเขาเนี่ยก็ต้องเจอแต่คนแบบ ผู้ชายเลวๆระยำนะครับและสุดท้ายเนี่ยเขาต้องพบเจอกับเหตุการณ์อะไรและนำไปสู่เหตุการณ์สยองขวัญแบบไหนก็ต้องไปดูเองได้เลยนะครับผมนี่แหละครับหนังไทยรสชาติใหม่ที่ผมว่าสายหนังสยองขวัญเนี่ยต้องห้ามพลาดครับ และหลังจากนี้ก็คือความรู้สึกที่ผมได้ดูนะครับถ้าใครชอบพูดว่าหนังไทยเนี่ยมันไปไม่สุดไปไม่ถึงทำไมไม่ทำอะไรใหม่ๆบ้าง ผมบอกเลยครับว่าต้องมาดูเรื่องนี้ครับแม่งสุดจริงฮะ คือพอผมรู้ว่าคุณต้นโกแก่ทำหนังเรื่องนี้นะครับ ผมก็พอจะเดาได้นะครับว่าหนังเนี่ยมันจะอีโรติกโหดเหี้ยมสุดเหวี่ยงขนาดไหนเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับเรื่อง Resemblance ปรากฏการณ์นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปซึ่ง ผมค่อนข้างชอบหนังของคุณต้นนะก็ค่อนข้างจะตราตรึงมากเลยนะครับแล้วผมไปดูในโรงนะผมไม่ ได้เคยแบบดูหนังไทยที่มันแทบจะเหมือนพิงฟิล์มแล้วเห็นนมเห็นตูดแบบคาโรงจอใหญ่ๆขนาดนั้นน่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าทางเนื้อเรื่องเองเนี่ยเขาก็มีความแบบไปสุดนะเหมือนบางที การเล่าเรื่องเนี่ย เขาไม่ได้ต้องการจะเล่าให้แบบคนดูต้องเข้าใจก็ได้นะคือมันมีความเป็นศิลปะเป็นอาร์ตประมาณหนึ่งอ่ะผมก็เลยคิดว่า พอมาเรื่อง Jenny I Love You เนี่ย เขาก็น่าจะ มีไอเดียที่ ไม่ประนีประนอมคนดูอ่ะเขาไปสุดทางแน่นอนผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับรอว่าหนังเนี่ยจะกระทืบผมเมื่อไหร่เท่านั้นเองแต่หนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีพี่สืบบุญส่งนาคผู้เนี่ยเขามากำกับด้วยนะฮะซึ่งงานของพี่สืบเนี่ยเขาก็จะ พูด ถึงชีวิตเรียวๆของคนอีสานคือจะมีความเป็นหนังอาร์ตเหมือนกันแต่เป็นจะอาร์ตในการเล่าเรื่องคนละสายนะมันเลยกลายว่า พอพูดถึงคนอีสานที่สู้ชีวิตมากๆแล้วเนี่ยต้องไปเจอกับเหตุการณ์ที่มัน dark สุดๆเนี่ยมันเลยกลายว่าไอ้ภาพที่เราเห็นนั้นนะมันชวนหดหู่มากๆเลยนะแต่ผมจะไม่บอกแล้วกันนะว่าเธอไปเจออะไรมานะครับคือหนัง slasher film ของฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีกลิ่นอายแฟนตาซีอยู่ หรือว่าอย่างตัวละครเองเนี่ยมันก็จะมีความ cliché ที่เหมือนแบบผลิตซ้ำๆๆออกมาซึ่งหนังฝรั่งมันรู้นะว่าการที่มันทำแบบนี้มัน cliché แต่มันก็ยังอยากจะเล่นมุกเดิมๆอ่ะอย่างเช่นต้องมีคนนึงที่เป็นแบบตัวล่ำบึกแข็งแรงมีผู้หญิงคนนึงที่จะต้องออกเซ็กซี่มีตัวฮามีผู้หญิงบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบคือมันเลย พอผลิตซ้ำๆมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของแฟนตาซีขึ้นมาแล้วความดราม่าเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับผมถึงมีเนี่ยมันก็แค่เป็นเคลือบเปลือกบางๆ เท่านั้นเองเหมือนอยากให้คนดูเนี่ยไปสนุกกับ ช่วงเวลาของ slasher film สยองขวัญมากกว่าแต่กับ Jenny I Love You เนี่ยเป็นหนังที่มีความยาวมาน่าจะ2ชั่วโมงนิดๆนะ ความดราม่าของตัวนางเอกเนี่ยค่อนข้างนานนะประมาณเกือบแบบชั่วโมงครึ่งได้เลยมั้งก็มันก็อาจจะเป็นการนำเสนอชีวิตของคนอีสานซึ่ง ผมเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าอ่ะมันยังมีคนอีสานที่ยังเป็นแบบนี้อยู่ไหมที่จะต้องแบบ มีพ่อขี้เมา แม่ไม่ทำงานลูกชายยัง เอาแต่แว้นมอไซค์กลายเป็นแบบ ลูกสาวคนเดียวที่ต้องทำงานเลี้ยงทุกคนในครอบครัวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเจนนี่ก็เป็นสาวสวยนะครับผู้ชายที่มองเข้ามาเนี่ยก็แบบเหมือนมองเธอ ด้วยความรู้สึกแค่มีความต้องการทางเพศเท่านั้นเอง มันก็เลยมีความแบบเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าบริบทของคนอีสานน่ะ ยังมีเรื่องราวเหล่านี้อยู่ไหมหรือว่ามันเป็น stereotype ที่มันตกยุคไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าจริงๆปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ที่ผู้หญิง ถ้าอยากจะยกระดับชีวิตตัวเองเนี่ยก็คือต้องไปเป็นเด็กเสี่ยหรือว่าไปมีผัวฝรั่งเท่านั้นถึงจะช่วยยกระดับตัวเองและครอบครัวได้แล้วพอคนดูเนี่ยได้สนิทได้รู้จักรักตัวละครเจนนี่มากๆเนี่ยแล้วพอถึงเวลาที่ เธอต้องเจอเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าคนดูเนี่ยมันดิ่งได้เลยนะ คือมันค่อนข้างจะหนักเลยอะ แต่ก็ยังดีนะครับที่ไอ้ช่วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยคนดูไม่ต้องมานั่งเศร้านั่งซึมกับเธอ นานเกินไปนะครับหนังเลือกที่จะ move on ต่อไปเพื่อจะพุ่งตรงไปสู่ช่องสยองขวัญหรือว่าการไล่เชือดเหล่าผู้ชายเร็วๆนะฮะซึ่งมันก็เลยทำให้แบบไม่ต้องมาเสียเวลาเสียน้ำตาเยอะนะก็สนุกต่อได้ทันทีเลยครับ ซึ่งช่วงไล่เชือดเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับผมเขาไม่ได้ใช้ CG เลยนะเขาทำเป็น mechanic เป็นงาน craft ขึ้นมาเลยอ่ะคือไอ้ช่วงแผล ช่วงที่โดนเกี่ยวโดนเฉือนอะไรเนี่ยคือมันเลยดูสมจริงมากๆนะครับผมพวกแสงสี ก็ถ่ายออกมาได้สวยงามผมก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นหนังไทย อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังนอกกระแสที่ผมก็อยากจะแนะนำให้ไปดูกันนะครับ แล้วหนังก็เข้าแล้วด้วยนะฮะอาจจะจำกัดลงบ้างก็ลองไปเช็คดูนะครับผมถ้าคนไปดูกันเยอะๆเนี่ยเขาก็น่าจะเพิ่มรอบเพิ่มโรงให้นะก็ไปฝากดูกันในโรงกันด้วยนะครับผม หนังไทยแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อยๆแน่นอนครับและคราวหน้าผมจะเอาหนังเรื่องไหนมารีวิวให้ฟังกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้ดูหนังนอกกระแสลาไปแล้วครับสวัสดีครับ